ทำแบบนี้สิ
ทำยังไง
ทำแบบนี้ไม่เจ็บเอว
ใครไม่จีบเอล
เจ็บไม่เจ็บเอวอ่ะ
จีบเอล
ไม่เจ็บ
อบเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
แต่ที่จีบเอลอ่ะ สวยสวย สวยสวย ช้างร้องไงช้างร้องไง ปิ้วปิ้ว
นะ
เจ็บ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 
เจ็บ
มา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  เอาสั่งรถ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 
เจ็บ
ฮะ
มาดู
อะไรนี่มันคืออะไร
รถคาที่ชัก
ทำไมรถเหลือแต่โครงอ่ะ
เฮ้
เอียงนี่เอียงนี่เอียงนี่ กองหนากันมึงโอ้
จู เซ็ก มันจะชัก
รถบินได้เหรอ
มันบินได้พี่หนูบินได้ยูเนีย
เอาสร้างตาย สร้างตายสร้างตาย สร้างตายแล้วอื้อสร้างตายอื้อสร้างซักสร้างซักอื้อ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 ยื้อยื้อยื้อสร้างซักแล้วอื้อสร้างซักแล้วอื้อ สร้างตายไหม สร้างตายยัง ตายยังยัง แน่
ช้างกินขนม
ช้างชื่ออะไร
จะ คือ ไปบุญ
อีไพบูลย์เบอ
ไปบุญช้าง
อยากขี่ใคร
ไปบุญช้าง
อยากขี่ใคร
เจ๊ ขี่ช้างไปบุญชัก
อะไร
แล้วที่หาชื่อช้าง
รถมันติดเหรอ
ทำแบบนี้สิ
ทำยังไง
ทำแบบนี้ไม่เจ็บเอว
ใครไม่จีบเอล
เจ็บไม่เจ็บเอวอ่ะ
จีบเอล
ไม่เจ็บ
อบเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
แต่ที่จีบเอลอ่ะ ก็ที่จีบอ่ะ
ก็เลย
ทำไม อบจะขี่เหรอ ไปแล้วไปแล้ว เอาแล้วมัวแล้วมัวแล้วไปแล้ว เป็นสัตว์ประหลาดแล้วเออ เออ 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 บ่เจ็บบ่เจ็บบ่เจ็บ เอ๊ะ เฮ็ดคือแล้ว เนี่ย
เจ็บ
ครับ
จับเสื้ออบหน่อยจับช้างหน่อยจับ
เอาจับเชือกเอา
จับเอาลงทำไมเอาคนนี้ขึ้น
เอาขึ้นเอา เอาทำอะไรเอา ช้างหลุดช้างหลุดช้างหลุด ไปแบบไหม ทำไมไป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 ลองไป เอามา ยังไม่โดนเลย
ที่แต่พี่พอเคยขี่ช้างชื่นใจ
เคยขี่เหรอ
เคยขี่ชื่นใจอ่ะ
ขี่ตัวไหน
แบบช้างชื่นใจอ่ะ
ขี่กับใคร
อยู่กับ ชื่นใจแหละ
ขี่กับพี่เจแหละ
ใช่มันอยู่สูงสูงมากเลย
สูงไหม
สูง
เออ สูงมากๆเลยบ่
แต่ผมกลัวช้าง
กลัวช้างไหม
ไม่กลัว
นี่ไม่กลัวแล้ว ยังสั่งเลยยังไม่ไปอยู่สั่งเลย เอาอีกแล้วลื้ออีกแล้ว ผมต้องลื้อเลย
นี่ใช่โม
ฮะ
นี่ใช่อีกาช้าง
ใส่อะไรใส่หลังช้าง
ช้างหยิกใช่หลังช้างช้างเราไปโอ้
ไหนไปเอามาใส่ให้
โอ้ เฮ้
อะไร บอกเป๋าตัง มีตังไหมไปดู
ไปจังไง
เปิดไหมไม่รู้ นี่
ตรงไหน
ใช่
ตรงไหน
นี่ตรงนี้
นี่แต่ว่าอย่าพอด
อ้าวไม่ใช่นี่หว่า
ไม่ใช่
มันน่าจะเปิดไม่ได้
ของแม่
มันเปิดยังไงเนาะ
ของแม่ช้าง
เปิดยังไงไม่รู้
นี่ น้ำนมช้างนะ
ไหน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 
นี่
อะไรคือน้ำนมช้าง เย้ติดเขียว <laughs> ฮ่า
ติด
บอกยัง
ติด
ครับ
คือรถ
รถอะไร การรถมันพัง ฮาบัว
มันคือรถที่
มาแกให้มาเห็นสงสารมา
นะ
นี่เพื่อนอบเขาแกะข้างหลังนี่ เรื่องนี้นี่เบิ้ง
น่ะ
ตาเนี่ยเบิ้งนี่แกะสินี่
กินขี้เหรอ
เอานี่ <laughs> นี่นะ นี่นี่นี่มานี่ดึงมานี่ ดึงมา ดึงมาอีก เออ
ว้าว ชิ เจ๊เคยดูรถไฟ
อุ้ยเนี่ยหมุนหมุนได้นานเนี่ย
คือ เจ๊จะหวานแบบนี้ หวานแบบนี้ แล้วก็ไป
ทำอะไร
นี่
อบมัวละอบมัวละ
ไม่ใช่หนูเอาติด
ติดอะไร
ติดอันนี้เฉยๆ
อ๋อติดตรงนี้นี่
ตรงนี้สีเขียว
จับให้จับให้จับให้เอา
จับไว้ จับไว้ จับไว้
ไม่แปะอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่ป่ะ
ใช่ มันตายแบบนี้เอง
มันยาวไป นี่รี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 อ่ะดึงดึงดึงข้างขานี่ดึงนี่ดึงดึงนี้นี่เออ อ้าวติดแล้ว นี่นี่ อ่ะดึงดึงให้มันขาด
ไหน
ดึงตรงนี้ให้มันขาดเออนั่นแหละดึงเลย
ดึง
อ่ะดึง ดึงแรงเออ
นี่ ติด มันทำแบบนี้เออ
จะทำไง
มันทำแบบนี้เอง เอาอีก เอาตรงสีนี้อีกที
โอเค
เอาปั่น ไปเลย โอ้ยก้าเจ๊
มันเกาะไปเจอ สายเหรอ
มาเสร็จ
อะไร
ทำอะไรอยู่
เอา ถ่ายอีกคลิปหนึ่งไง ถ่ายคลิปโอ๊กไง
โอ้ยติดเด็ก ว้าว ติดเอง เอา ดึงมันก็ไหนอ่ะ เอา อ่ะ มันติดอะไร เช็ค
ครับ
ไม่ดึงยังไง
แป๊บนึงอาทำให้
ว้าย
ร้อยโดนหัวเนาะ
กันเลยเก็บทำมันชมพี่
โอเคโอเค นี่ครับทำเองครับทำเองครับ บอกว่าทำให้ไหมทำให้ ทำเองโอเคดีมากเลยลูก สุดๆเลยครับ ทำอะไร
โอเค
ติดแผล
แผลขามันโดน
อืม
มันแผลไว้
อืม
ปิดตัวเลย
ทำไมต้องปิดไว้
ไป
อืม เช็ดหางสิ
อะไรติดตรงนี้เลย
ไม่รู้
อะไรมันดีคะโอเปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนกันเหรอ
ใช่
มันดีนี้ออกมา
ครับ
เดี๋ยวมันบดอีกนะหมดเลยเอาอีกอ่ะ
ใช่ มันจะเบิดกันนะ
ไม่หมด
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดซ้ายเลยนะครับ
นี่
หมดแล้ว
หมดแล้ว